โอเค ระหว่างที่รถท้องถิ่น สี่ศูนย์แปด กำลังจะมานะครับ ตอนนี้เนี่ย ในระบบติดตามขบวนรถเนี่ย ในส่วนของรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวน เก้า ด่วนพิเศษ หนึ่งสาม และรถเร็ว หนึ่งศูนย์เจ็ด ขบวน เก้า กับ หนึ่งสาม เนี่ย กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ หนึ่งศูนย์เจ็ด กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย ซึ่งตอนนี้นะครับ สามขบวนนี้เนี่ย ได้งดเดินรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ วันนี้รถไม่วิ่งผ่านชุมแสง นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อคืนเนี้ยตอนที่เป็น เอ่อหนึ่งศูนย์ไปแล้ว ขบวนเก้าไปแล้ว เหลือแต่ขบวน หนึ่งศูนย์แปด ห้าสองหนึ่งสี่ ไม่รู้ว่าจะทำกลับไปเที่ยวขึ้นไหม นะครับ อัปเดตล่าสุดนะฮะ ขบวน หนึ่งศูนย์เก้า ต้นทางเนี่ยเปลี่ยนนะครับ จากบ้านหมี่เชียงใหม่ นะครับ ตอนนี้ หนึ่งศูนย์เก้า นะฮะ เพิ่งออกจากบ้านตาคีมานะครับ เอาตอนนี้นะ หนึ่งศูนย์เก้า เพิ่งออกจากบ้านตาคีมานะครับ วันนี้ หนึ่งศูนย์เก้า เนี่ย ล่าช้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นาทีนะครับ อ่า ไม่รู้ว่าขบวน หนึ่งสามหนึ่งศูนย์เจ็ดห้าหนึ่ง จะมาผ่านชุมแสงตอนไหน นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนตอนเป็นเที่ยวล่องกันเนี่ย รถไม่สามารถเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์ได้ นะครับ ก็เลยทำกลับ อ่า มีตั๋ว สี่ศูนย์แปด เตรียมตัว สี่ศูนย์แปด เป็นผู้รอดชีวิตนะครับ เพราะว่าไปสุดแค่นครสวรรค์ ไม่ได้ไปที่สุดลพบุรีหรือกรุงเทพหัวลำโพงหรือกรุงเทพอภิวัฒน์ โอเค มาแล้ว สี่ศูนย์แปด เชียงใหม่นครสวรรค์กระเจ้า ไป อ๋อ มีตั๋ว สี่ศูนย์แปด ขึ้นเลยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
อ่า
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงก็ลงจากขบวนรถโปรดสอบสิ่งของและสัมภาระท่านที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย
มีตั๋วสี่ศูนย์แปดขึ้นเลยครับไปตกรถกันนะ
ขบวนรถจอดที่ชานชาลาที่หนึ่งขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวรอบขบวนที่สี่ศูนย์แปด
เดี๋ยวผมขอถ่ายไป สี่ศูนย์แปด นะครับ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเชียงใหม่ปลายทางสถานีนครสวรรค์
อ่า เชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
โอเค ตอนนี้รถล่าช้าอยู่ที่ สี่สิบสี่ นะครับ รถล่าช้าอยู่ที่สี่สิบสี่
ขบวนรถที่ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
นาทีนะครับ เลขสี่สองตัว ตอนนี้ สี่ศูนย์แปด สี่สี่สองตัว
กรกฎ ทับทิม
โอเค
บอระเพ็ด ปากน้ำโพ นครสวรรค์ เสถานีปลายทาง
นี่คือขบวนรถที่รอดนะครับไม่ได้งดวิ่งก็คือเชียงใหม่นครสวรรค์ นะครับ ไปจอดทีที่คอบกดทับกิจภูบรเพชรป่าน้ำโพและไปสุดที่นครสวรรค์ โอเค อ่า โอเคฮะก็ ระหว่างที่สี่ศูนย์แปดออกไปแล้วนะครับ แจ้งไว้เลยนะว่าวันนี้ผิดหวังมากนะครับขบวนเก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์เจ็ดงด นะครับงดวิ่งหนึ่งวัน ไม่รู้ว่าด่วนห้าหนึ่งน่าจะงดไหมแต่น่าจะงดเหมือนกันทั้งสี่ขบวนเที่ยวขึ้น แต่ไม่รู้ว่าตอนเป็นเที่ยวล่องเนี่ยจะกลับมาไหมเมื่อคืนนี้แล้วทำไปเที่ยวขึ้น เดี๋ยวผมขอดูห่วงแป๊บนึง นะครับดูซิไปเจอขบวนอะไรมั่ง เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะฮะ นี่ หนึ่งศูนย์แปดนครสวรรค์ อ๋อแปลว่าตอนเนี้ย หนึ่งศูนย์เจ็ดกำลังมานะครับ ส่วนขบวนหนึ่งสามห้าหนึ่งผมไม่มั่นใจ นะครับ ก็น่าจะไปแซงหรือว่าไปหลีกกันผมไม่รู้เนาะ นะฮะ โอเค อ่ะเดี๋ยวขอ นี่ก็เป็นผู้โดยสารนะครับระหว่างที่รออาจจะขึ้นขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ดไม่ก็หนึ่งศูนย์เก้านะครับ นะ ก็ เมื่อคืนมันก็ไม่มีขยายเกิดขึ้นหรอกเนาะเหตุการณ์ที่ว่ารถตกรางที่ท่าท่าแคนะครับรถอุดมันสายหกสี่สาม นะครับ เอ่อบ้านป๊อกแป๊ะนครลำปางนะครับไม่รู้ว่าตกรางยังไงนะครับแต่รางน่าจะเสียหายด้วย นะครับโอเค สี่ศูนย์แปดไปทางนู้นแล้วนะครับ ก็ ที่หัดที่อัดคลิปไปอ่ะขออภัยจริงๆที่ไม่ได้ถ่ายขบวนเก้านะครับแต่ผมไม่รู้ว่าขบวน ตอนนี้มันเป็นเที่ยวขึ้นเนาะถ้าเที่ยวขึ้นเนี่ย ขบวนเก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งสี่ขบวนเนี้ยงดวิ่งแน่นอนคืนนี้หนึ่งคืน นะครับแต่ไม่รู้ว่าเมื่อคืนนี้ตอนเป็นเที่ยวล่องเนี่ยกลับทำเป็นเที่ยวขึ้นมาหรือยังนะครับ อาจจะเดาได้ว่าที่ผมพูดเมื่อกี้เนี้ยหนึ่งศูนย์แปดอ่ะอาจจะนำหน้ามาก่อนหนึ่งศูนย์เก้า นะครับเพราะว่าหนึ่งศูนย์เก้าเพิ่งออกจากบ้านตาคีมานะครับ ไม่รู้น่าจะถ่ายทันหรือเปล่า อาจจะอาจจะต้องคอยฟังเสียงที่กั้นลงนะครับที่กั้นทางทิศเหนือ นะครับไม่ก็เสียงตื้อดื้อตื้อเนี่ยเป็นเสียงสัญญาณบ่งบอกได้ นะครับ โอเคก็ เดี๋ยวไปเจอกันตอนขบวนไหนไม่รู้นะฮะ <laughs> ขอคิดดูทีนึงโอเคบาย